คนเห็นหมีค่ะ
คะ
คนเห็นหมีจริงๆ อย่าเพิ่งฟังผิดนะคะ <laughs> เห็นหมีมองมาไม่เมินนะคะ
อืม อืมอืม
เข้าไปจับหมีค่ะ แล้วหมีที่ว่าคุณผู้ชมเป็นหมีหมานะ มันหลุดมาจากไหนไม่รู้เข้าไปในพื้นที่ของชุมชนนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านกว่า 30 คนรุมจับเป็นภาพนี้
ดึงนะดึงเดี๋ยวมันปลดเดี๋ยวมันปลดดึงเข้า ดึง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 แรงๆดึง ดึงไปนู่นเลย ปล่อย มันกำลังปลดมาหนึ่งสองสามดึงไป
เออไปดึงไป โอเค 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 ระวังระวังเอา
ล็อกกุญแจเลย ระวังมือระวังมือ ระวังมือระวังมือ
โอเค
นี่จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ยินเสียงมันตอนแรกไหมคะเหมือนหมาเลยนะใช่
เออ เหมือนหมา
นั่งแล้วนั่งแล้ว
มันคือหมีหมานี่แหละค่ะเสียงเหมือนเสียงเห่าเลยอย่างนั้น
เออ
กิน
นะคะ
ไปไงมาไงอะสอง
น้ำมากินน้ำให้มันได้กินน้ำก่อน
นั่นน่ะสิคะคือก็
ตกลงคือหมีใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะคือหมีคือตอนที่ชาวบ้านเขาไปเจอเนี่ยมันพลัดหลงเดินข้ามถนนเข้าชุมชนผ่านหมู่บ้านห้วยร่วมค่ะในพื้นที่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ
หมี โอ้ ครับ
มันเดินอยู่ริมถนนเขาคิดว่าเฮ้ยคนหรือเปล่ามัสคอตใส่เป็นแบบรูปหมีหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคือมันไปซ่อนตัวด้วยแถวแถวสระน้ำที่แห้งขอดไปแล้วอะค่ะเพราะว่ารู้ว่าคนเห็นแล้วไงที่พอไปซ่อนตัวปุ๊บเนี่ยชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขากลัวว่าถ้าไม่ดีเดี๋ยวมันจะเข้าไปในหมู่บ้านทำร้ายคนทำร้ายเด็กนะคะคือมันก็ตัวใหญ่อยู่นะสักพักหนึ่งก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก31มาถึงเนี่ยค่ะทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านกว่า30คนช่วยกันยืนสกัดล้อมก่อนนะเพราะมันไปซ่อนตัวอยู่ในมุมเนี้ยค่ะอยู่ในป่าในมุมแบบเนี้ย
เออ เออ ครับ อืม
สักพักหนึ่งค่ะเขาใช้วิธีการหลอกล่อมัน
ครับ
แล้วก็ใช้เชือกทำบ่วงผูกติดกับไม้ยาวๆคล้องคอมันค่ะล่อให้มันเข้ากรงไปได้อย่างปลอดภัยทั้งหมดที่เล่ามาสั้นๆเนี่ย5 ชั่วโมงนะคะ
อ
อ๋อ
ถึงจับมันได้สำเร็จ
า
เป็นหมีเพศเมียน้ำหนักประมาณ80กิโลกรัมค่ะก็โชคดีที่ว่าตัวมันก็ไม่เป็นอันตรายด้วยคนจับหรือชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่เป็นอันตรายค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะปล่อยกลับเข้าสู่ป่าเทือกเขาพญาฝ่อในเขตอำเภอภักดีชุมพลนั่นแหละค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามันคงจะออกจากป่ามาเพื่อมาหาอาหารหาน้ำกินนะคะ
อืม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 
ช่วงเดือนมีนาคมช่วงนี้มันฤดูร้อนแห้งแล้งไงในป่าอาจจะขาดแคลนอาหารทีนี้เดินไปเดินมาหลงฝูงอะค่ะ
อืม
อ๋อครับ
มันก็เลยเข้ามาในพื้นที่ชุมชนแบบนี้นะ
อ๋อ
โอ้แสดงว่าในป่านั้นจะมีฝูงมันใช่ไหม
อ๋อ ใช่ น่าจะมีน่าจะมี
ใช่ค่ะ
โอ้โฮอุดมสมบูรณ์นะคะมีถึงมีหมีด้วยนะ
ถูกต้อง มีหมีด้วยค่ะเดี๋ยวคงจะต้องเอาให้มันกลับเข้าสู่พื้นที่ของมันต่อไปนะหมีหมาเนี่ยเขาบอกว่าลำตัวมันยาวประมาณ1เมตรนะและอย่างที่เห็นเลยค่ะขนมันจะเป็นสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะ
อืม
ครับ
มันดุร้ายกว่าหมีควายโมโหง่ายด้วยขึ้นต้นไม้เก่งกว่าหมีควายชอบนอนบนต้นไม้บางครั้งเนี่ยร้องคล้ายเสียงสุนัขเห่า
อืม
อาใช่
กระโชกที่เราได้ยิน
อืม
ห้องนั่นน่ะเขาก็เลยเรียกมันว่าหมีหมานะคะ
ค่ะ เออหมีหมาเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าหมีคนเพราะว่ามันชอบยืนสองขาเหมือนคน
แล้วมัน ใช่ค่ะแต่ที่น่ากลัวเขาบอกดุร้ายกว่าหมีควายด้วยนะโอ้เห็นแบบนี้นะคะแล้วมันก็เป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกลูกไม้ ใบไม้อ่อนสัตว์เล็กๆแมลงไส้เดือนอะไรเนี่ยมันกินหมด
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไส้เดือนก็กินเหรอ
กินค่ะ ชอบมากคือน้ำผึ้งแล้วก็ชอบเนื้ออ่อนของมะพร้าวด้วย
เออ โอ้
เหมือนหมีพูห์เลยนะกินน้ำผึ้ง
นี่ ใช่ค่ะ
<chuckles> นี่คนเห็นหมีจริงๆ
เห็นมี
อืมอันนี้ก็
แต่ก็ไม่
เกือบเป็นคนอวดหมีแล้วเลยเนี่ย
เออเอออ่ะ
เพราะกว่าจะจับได้ตั้ง5 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อืมระวังพูดผิดกันนะ
โอ้โห ก็หมีจริงๆพี่แปรหมายถึงหมี
กลัว
<laughs>
<chuckles>